ยเมียแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่นาง
จ้าสวัสดีค่ะ รับรวยด้วยเด้องวดสิมาให้เข้าสามตูด
จ้าจุ มือเฮ็ดอีหยังอยู่นึงนี่คือเฮ็ดอันจุ่มกันอยู่นึงเลี้ยวเข้ามา
จุ่มเอานมให้ลูกมา
ออกลูกอีกแล้ว
ออกลูกแล้วสามตัวมีแต่ผู้ชายเบิดบาดนี้
ได้หลานน้อยอีกแล้วบ่ ไม่ได้ผู้ชาย
เออมีแต่ผู้ชายเบิดก่อยได้ว่านมแม่นบ่พอ ก็เลยเอานมให้ลูกกิน
โอ้ยได้หลานชายจักโต
สาม
เราจักคน
สาม
สามคน อันนี้บนนี่ล่าง
แต่ว่าหัน39 35ก็สิบ่มาอยู่บ่
นี่คุณแม่นั่งเกือบออกเนาะมันเงินเนาะ
โอ้ยเกียบจังไหนมันก็มาอันตัวข่อยบ่มักศูนย์ซื่อๆเนาะปู่ก็ให้ เป็นบ่นางปู่ก็ให้แม่ก็บอกว่าอัน3 31 30
อืม
ศูนย์โพดศูนย์เหลือมึงดู
มาแล้วเนาะผิดอีกแต้มเดี๋ยวเนาะแม่นั่งเนาะ แต่ในเนาะเอ้ยวันนี้เอาไหมเฮาวันนี้เอาไหม
โอ้ยอย่าเอารู้เลย
ออกเข้าออกแน่เนาะเลข03เนี่ยอันนู้หาซื้อใส่กับบ่ได้
อันโพดอันเดียวผู้ใดเขาก็ว่าอันนู่นนั่นนี่เนาะโอ้ยว่าสัน
นู่นนั่นนี่เลย เฮ็ดเรียบร้อยแล้วคำนวณเรียบร้อยแล้ว
แม่น
เดี๋ยวจดแป๊บหนึ่งคุยกับเซียนหน่อยถ่าเด้อ
ที่มาหลักสิบ
งวดนี้บ่
เออเจ้าได้ตัวไรหน่อย
งวดนี้บ่
อย่าว่าบ่หันคืดเด้อ
บ่แม่น ว่าไม่เฮ็ดแล้วเหรอดิงวดนี้
ว่า
ว่ามันมีสามมีสองเหรอเด้อ
เอ้า ก็มีสามมีสองบัดนั้นเฮาก็นี่นั่นนู่น
เดี๋ยวขอจดเป็นแม่นางอัน7มาหลัก10นี่ข้างล่างไม่มานี่คือเลขล่างเนาะอันนี้4มาหลัก10เด่น4บนเนาะ
เออ นี่เราคอยไปอยากประสานจังซี่ละน้อยคอยก็มีบ่มีผู้คิดเนาะเขาก็บอกว่าผู้นั้นผู้นี้คอยเบิ่งในเฟซว่าผู้ใดมีเขาก็เอานู่นนั่นนี่มาเขามาจับถูจับไถมันก็บ่เข้านี่เนาะนั่ง
ตอนนี้คุณแม่นางกำลังได้ปรึกษากันกับเซียน
เป็นไปได้บ้องสิ
2 4 1 4 1 4
มีหนึ่งมีสี่นี่ นะเอา ฟันรถละ
โอ้ยมันหนังสือหลายคัก14
นั่นละ
อ๋อเลข3ตัวบ่ให้บ่ค่ะงวดนี้หรือลอก
โอ้ยบอรออีกโค้งกลางโค้งหรือโค้งสุดท้ายก็แต่ว่ามาแม่มากนี่04นี่หน่อย
กลางโค้งเนาะ เอา 2ตัวไปก่อนเนาะ
บ่
04
04
04 304 หางเดียวเลยประมาณนี้
ศูนย์กับ เนาะ ศูนย์กับ หนึ่งกะ อันนี้มันมักสิแซงกันมาตลอดเด้ นั่นละบ่ศูนย์กับหนึ่งละ โอ้ยเลขงวดนี้งามอยู่ดอก
งามอีหลี
เข้ากันเป๊ะเลยตัวนี้แม่
จักสิเข้าตรงไหน
เข้ากับของเสี้ยนน้อยตัวนี้
โอ้772มาตรงกับพี่ FC ใจดีคักแท้ทั้ง 42เอ้ยนี่ลองเบิ่งรถเด้อจ้า
เพิ่นนั่น โอ้ยงวดนี้สิไปไสบันซ้ำ
เมื่อกี้นี่ฟัน903เม็ดเดียว
นั่นแล้ว
เย้ย เป็นหยังหัน
เข้าคักเข้าเนี่ย
เมื่อเจ้าไปใส่บ้านนอนหลับ
บ่มากมันบ่แม่นว่าบ่มากเด้มันซื้อบ่ได้เขาจะอัน
เอา
คือเป็นหยังมันน้อยเนาะ
แม่นาแม่หน้า 9993
คือเขาปิดลับเขาปิดลับเอาซะดอนๆเนาะ
แม่นปิดลับงวดนี้ล่ะถ้าบ่ปิดลับก็จะถูกอยู่ดอก
แม่น
ถ้าปิดลับก็จะเป็นคือจังงวดนี้ล่ะ
นั่นละ หันละแม่ว่าน่ะให้มาแต่หัวปีแน่มันบ่
แม่น
ผู้ใดก็ให้มาแต่หัวปีแน่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แต้มเดียว
หนูก็ซื้อไว้
ความหมายฉันมาแต่หัวปี
หก
ย่านเลขบ่ทันได้คัดกรองเ
แม
บ่แม่น
รียบร้อย่นะ
น
คัดบ่คัดเฮามาคัดเอาเองบัดนี้นะคือว่าแต้มเดียวที่ รุดไปแม่นั่ง เข้าใจบ่เฮาต้องร่วมด้วยช่วยกันดิว่าเอาแม่นั่งมันตัวนั้นตัวนี้บ่แม่นบ่นั่ง
เอาบัดนี้
เอาบัดนี้
งามแล้ว
แทนเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เลขงามแล้ว
บ้างเลยเด้นี่เขียนแล้วแล้ว
คือ
เพื่อ
เออ
สมุดใหม่เด้มันเลยแข็ง
พับบ่ได้
งวดละเล่มเออ
เอาคือบอกไม่แม่แน่อันเก่า
โอ้
อันเก่าก็ยังมันเบิดแล้ว
ยหนูก็ซื้อเล่มใหม่มาให้อยู่ก็คือบ่เอาเนาะ
เอาไปเขียนใบนะเนาะ
เอาซื้อเล่มงามๆมาให้แม่ท่านผู้ชม
เดี๋ยว
แม่นางบอกว่ามันงามโพดแล้วบ่กล้า
นั่ง
โอ้ตาย
เขียน แต่หนูจะว่าจังได มันงามโพดบ่กล้าเขียนวะนี่
อืมแพงไว้
ค่ะ คือได้ยินข่าวว่าได้ฮอดเลขหลอกเลขลับมาบ่โดน
เอาอันนั้น แมน
ป๊าดฮอดแตกฮอด3โต
ไปคักขึ้นแน่ใช่ปะ
งวดนี้สิมาประมาณเวลาใดล่ะแม่
ไปเบิ่งในเปียงบอนอันเพิ่นอันนั้นว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะเจ้าคือบ่เข้าไปถ่ายทำออกแน่
หนูก็ให้คนมีโชคไปหางเดียวมาบ่ตรงกัน
คน เอ้า เฮาจังไหนก็ได้ตัวเนาะคนมีสุขโชคกับผู้ใดอันแต่ว่า
ก็ได้ลงน้ำกันหมดอยู่
9 988เนาะเงื้อ988
เฮาบ่ต้องไปอันนั้นดอกเฮาเอาส่วนเลขส่วนของเฮานี่ล่ะ
บ่นางเฮาอันนู่นนั่น
ก็สิมากับ 90 98ก็
บ่แม่นที่พูดถึงว่าคันเฮานั่นนี่นู่นนั่นนี่แม่นบ่ปู่ยศได้หลายเถอะเด้องวดนี้เราไปปล่อยบ้านแดง3โตตรงๆ
บ่มีไผขายให้ดอก
ปู่ยศนี่ เอาจักสิขายได้บ่ขายได้เพราะว่าเราไปบิณฑบาตเราป่วยไปเลย ป่วย
งวดนี้เราได้มาไปมัน
บ่งวดนี้ยังมันเลย
บอก
เป็นใดอันพี่น้องเพิ่นได้บ่
บ่ได้จักคน
เอาคือไปป่วยอยู่คือสิบ่ได้
ไปโปรยอยู่แต่ว่า
ไปโปรยอยู่ซั่น
เพราะมันอันเนาะ
เสียเลขกันคนพิการอยู่หั่น
น่ะ
สามตัวตรงๆเจ้าสิว่างไหนของปูยศนะ
มันต้องเป็นเบิ่งเด้องวดนี้หนูสิซื้อนำมันสิออกบ่
คนไปได้บ้านแดง
อืม
ทุกสำนักเลยหนูกับเซียนน้อยไปซื้อน่ะ
เอา
แม่น
แล้วโลดเถิดเทิง
อย่าว่า
คันว่าเลขลับเพิ่นมาหางเดียวไปซื้อนำก็บ่มีจักโต
ขัด
สาย
คนขัดโชค
หยังต่อสาย
แม่นไปไกลปานหยัง
ใครแน่แต่เลขเจ้าของแหมแม่นางเลขเจ้าของนี่บ่ถูกดีอยู่
ไปแล่นนำคนบ่ได้นี่
บ่ได้ แต่ต้องใช้ดวงบ่ถูกกันเนาะ
ที่ แมน
เอาบัดนี้เฮาก็มาหันเข้าเรื่องเลขแม่เล่าอ่านแม่นางเนาะ
จ้า
คำนวณได้ออกมาจังซี่ ฟันธงจักเปอร์เซ็นต์4น่ะแม่งวดนี้
ซี่น่ะบ่ล้านเปอร์เซ็นต์เท่าดิ
เดี๋ยวเด้อ
แต่ว่าแม่มาก04มากมากมากแม่สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ออก บ่
แม่ซื้อไว้4ใบผมไม่ได้ตรวจที่นี่ เนาะ
ว่ามันถือแล้วบ่ซั่น
ฟันว่าซั่น
บอเดี๋ยวเลขอันนั้นแม่ที่ ยังก็39ก็28เลขไทยนะ
เว้าใหม่ดูแม่นางเอียงก่อซีน่ะเว้าเอาเลขก่อนเฮาใจคำนวณให้ เว้าให้ท่านผู้ชมฟังดูนี่มั่นใจจักล้านงวดนี้นะ
เอาไปหยังคือไปทายนั่นพูน
เฮ็ด
เอาเด่น4 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะหลักสิบ
เด่นหลักสิบพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์
แมน
งวดนี้จังได๋ก็ต้องมาแท้ๆ
เออ มานี่ก็40 14 41 46 48
ออกแท้ๆงวดนี้
เออ มันสิมา48มาหน่อย
48 บ่
บอกแม่รู้ว่าแม่สิไปซื้อว่างหันแม่ซื้อ4ใบผู้นี้เลขลอตเตอรี่นะ
เอ้าก็ซื้อแต่แม่หั่นน่ะ
นั่นเด
72ล่างหั่นน่ะ
้
ยัง
ลอตเตอรี่แหม
72ล่าง
ค่ะ อ๋อคือคำนวณออกมาได้อยู่คือจะ
แมนเอาข่อยบ่มากอันเลขล่างนะว่างหันน่ะเขาซื้อ98เนาะล่าง
ออก99เนาะ
ออกลาวตรงๆ
หนูซื้อ96คักแน่ ก็ออก99คักแน่ เอาบัดนี้ของคุณแม่นางคำนวณออกมาได้จังสี่ต่องวดเนาะค่ะแม่นางฟัน บนเด่น4แล้วก็4มาหลัก10บนพร้อมว่าซั่นเด้
ฟันซีตัวเดียวแมันบ่
ค่ะบ่มีร่องนี่เดี๋ยวนี้เลขเด่นคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้
เพื่อนสิ
จับคู่ให้ที่40 41 46 48มีเด่นไหนบ่แม่
นางก็นั่นก็อัน904
เพราะมันจะเป็นนะ
เลยเบิ่ง นี่เด้อ904 904 904ลงไปโลดหั่นนะแต่ตรง
มีเด่นบ่นี่แน่นี่
บ่หั่นนะบ่ บนเด่น4
ล่างเขาจังสี่ละมันบ่
อืม
เลขสักอันสี่หางนี่มักตัวใดเป็นพิเศษบ่นี่หรือยังบ่มัก
มัก
ล่อ
มัก04ดิ
มัก04วงกลมเลยบ่
แม่น
วงกลมเลยเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งนี่เลขติด
แต่
นางก็เคยว่าอยู่ตัวเลขติดสี่มันบ่ วันพฤหัสเนาะ
หนูเอาเรื่องหนูมามักติดสี่เลยงวดนี้
อืม
หนูมักติดห้าติดศูนย์แบบพุ่นน่ะ
แต่ว่า55เป็นบ่เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้
แต่ว่ามาแห้งเถอะเด้55
เดี๋ยวออกวันพฤหัสประมาณบอกคุณแม่นะ
แม่น
มีห้านะจ๊ะ
มี5558
51ก็มี เออ15บ่หนึ่งเขาบ่หนูตรวจสอบดู มันก็เขา03ตรงๆเลยตัวนี้
อืม
03ตรงๆ
เอาก็ยังว่าปู่เขียนให้ข่อยนะโอ้ยจะ
แต่ว่าหลักเก้าบ่มีเนาะหลักเก้า
เอาเล่าให้เก้าให้
มันมี98เนาะ 99เนาะ
903 อืม
แต่งวดนี้ออกวันพฤหัสเนาะค่ะติดศูนย์มันก็มี04ตัวนั้นไหมนะ
อืมก็ยังว่าหั่นตัว
หนูว่า07แท้
อืม07บ่มีนะ
เพราะว่าหนูมั่นใจเลขเส้นน่ะ870นี่
อืมเดี๋ยวนั่งมันเดี๋ยวมันสิมา02 04 05
772เอามาตรงๆกันน่ะแม่นาง
ปิดไว้นี่ มา30นั่นเห็นบ่30นั่น
เอาเก้าใส่บ่บัดนี้
บ่สา02 04 05น่ะเอาเก้าใส่
02 04โอ้ตัวนี้คือบ่ต้องเอา
เออว่าต้องเอา
คันมากสามคู่นี่เอาเก้าใส่
แม่น
อ๋อ ฟังเลยค่ะท่านผู้ชมแม่นางบอกว่า
แม่ว่า
อันเลขในตารางนี่ติดไว้ให้ซื้ออันหลักเก้าอยู่หลักร้อยทุกหางเลยนี่ค่ะ
อืม
902 904 905นะแม่
แม่น
งวดนี้905ซื้อบ่ได้อีกดอก เพราะว่างวดเมื่อกี้ก็ดัง ดังทุกงวดเลขตัวนี้
เพราะว่ามันเลขมันมากกับในหลวงเขาเนาะเออ
วงกลมเลยมันมาแม่ เลข40เนาะนี่เนาะ
แมน0440น่ะให้กลับเอา
กลับเอาเนาะ
อืม
ล่างนี่บัดนี้
ล่างบวกบนไว้ เอาล่างนะแม่มากตัวนี้นี่
74บ่ในล็อกเขามีบ่ล่ะ
มีเบิ่งดูจังสี่นะแม่
มีตัว
ขันมากก็มาอันจังสี่นะแม่มาแลนวันย่ำไหนก็ได้
ตัวนี้ก็ยังกี่แลนอยู่นี่มาเอาเลขวิ่งยายนางเนาะบ่แลนจังได๋พูดแลนว่าจะต้นบักยุบักกันนาวพุ่น
เยอะ โอ้
มาแก้วมังกร
เจ้ามาตัดไม้น่ะกินบักม่วงกบกบอยู่โอ้ยคือทอดในอันนั่นเนาะ
ในปุ่ม
อืมแล้วกินบักม่วง
เอานี่แหละค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเขียนเลขสามตัวให้แม่ๆเบิ่งน้ำก่อน
ชุด
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งมีอยู่อันแค่สี่หลักนึงนี่มี02 05 08
สามตัวมีจักชุด
สาม
สี่ชุดบ่
บ่ล่ะ
สามชุด
บ่เอาไปหลายปานนั้นเด้อ
เพิ่นมาเอาแต่907
โอ้
ยันมันออกอีกแล้วนี่905ออกน้ำกลนนี่เลข
อืม อืมอืมอืม
ว่าแล้ว
อาจารย์วัดป่าคือกันออกน้ำกลน
อีหลีตัว
บอกเมื่อกี้มันเน้น909น่ะเนาะก็มาออกงวดบางนึงอ่ะ
90 อืม 904นะมากโพดมากเดีย
เต็มเต็ม
งวดนึงผู้ไหน905เนาะบัดนี้ออกน้ำกลนบ่บัดนี้
บ่ว่าแล้ว
เนาะ
ว่าได้มาทางไหนได้โทรมาบอกแม่ได้ว่าเออยายมันบ่ตัวนั่นนู่นนั่นนี่
โทรติดจักเทียอยู่บ่เลขโทรศัพท์คุณยายนางน่ะ
ติด
ที่จังใดอันเหมือนก็จังแบบว่าพยายามติดต่อคุณจังซี่เหมือนก็จังบ่มีอันนี้แม่นางบ่มีคืน
อืม บ่มีสัญญาณ
ค่ะแม่นเพราะว่ามันบ่อยู่ใกล้ทะเล
เดี๋ยว แม่โทรแม่ซื้อนี่เที่ยละ4 ใบ แม่สิซื้อติดนี่ไปหมดนี่ศูนย์ สิมีบ่ยายบุญคือว่าบ่มีแล้ว
ไปยาย
09
ก็แล้วอันนี้ของคุณยายนาง
อันนี้ของคุณยายเนาะ
อืม
เอาบัดนี้ก็แคปหน้าเอาขึ้นมาหาหน้าคุณแม่นางงามๆบัด
อืม
เวลาก็ได้แล้วเด้บัดนี้
เรียกก็ได้แล้วเนาะ เอาหนาคนแน่
รออันนี้เนาะแม่นางเนาะรอ
จ้ะ
ว่าเลข3ตัวเลขลับสายคุณยายนางจะมาตัวไหนเนาะ
แมนแมนแมน รออีกกลางโค้งเนาะ
รอ ประมาณ5-6มื้อจังซี่ได้บ่
อืมอืมอืม
มื้อนี้ก็19แล้วดิ5-6มื้อก็แปะโค้งสุดท้ายมันตอนนั้นแม่
เออขนาดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแม่จะปล่อยกับเลขปูยศ
เดี๋ยวสิมา
ปูยศน่ะให้แม่มาตรงๆเลย
เอาคนที่
ด่าแม่พร้อมมือเสา
ค่ะ
ให้แล้วบ่ซื้อไปสิว่าจังไดสัญญาว่าซั่นคอยสิปลดหนี้ปลดสินทอยเจ้ามันบ่ปูยศโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วให้เต็มๆมาเลย
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาตามให้ท่านผู้ชมอีกโค้งหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะเอาไป
ยายอันนั้นได้ 50,000 60,000พุ่นเนาะบ้านน้าสายมื้อเช้า
เอาคลิป เอาบ่ เอาคลิปนี้ก็จะรบกวนแม่นางก่อนได้ป่ะเนี่ย
จ้า
ขอบคุณแม่นางหลายๆค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาตามอีกเนาะหรือว่ากลางโค้งเนาะแม่เนาะ
เอา กลางโค้งเดี๋ยวมาอีกสองเที่ยวลูกหนู
ค่ะอีก2เทือนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณแม่นางหลายๆค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ร่ำร่ำรวยรวยเด้อเงินไหลน่ะกล่องท่องไหลมาเด้อค่ะเด้
สาธุ
อ